ส่งมั่วซั่ว เอาเพลงแบบประกอบมา ไอ้ หนังสัปเหร่อ และช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ท่านจะได้พบกับ นักแสดง ที่มาพร้อมกับความสามารถ
เห็นจังไดไปท้องรอคือมาบอกบอกเกล่าวกันนี่
ว่าได้อยากไปแต่อีปายสวน
บ่ส่วนมื้อนี้มื้อหน้าสู่กับส่วนกันคือเก่า
สุดท้าย ใส่ชีวิต
ขอยังได้บ่
อยู่กับสิ่งที่เป็นเพราะว่าเวลา ชีวิตปายกับบริโอคือเก่า เนี่ยไม่ลองดูสิหรอก
อย่าว่าไข่แต่มันหลายบางครั้งนกก็ไปน้ำก้นกัน
จำเพลงได้ไหมครับ
เพิ่นคิดว่าเพิ่นแต่งโตเทตีกูเอารูปมันไอ้รูปแพ้ไหมไทยมาใส่สุดอัน แล้วนะสุดเนี่ยก่อน เอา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 มาแล้วอ่ะดนตรีมาต้องมามาต้องซื้อ เดี๋ยว ให้ทุกคนตัดสิน เออเพิ่นมาเพิ่นแต่งโตมาสยามเพิ่นก็ขึ้นว่าเพิ่นสุดเย็ดกับสองสองเซียวเพิ่น นะ
ไหนตัวแรกไหนใคร โอ้ <laughs> เดี๋ยวกูไม่ได้นับกันด้วยนะ ผู้จัดการหนกจัดให้
เอาเอาเอาที่ตนก็ต้องมาดังขายแต่สองโมงเช้าคน มาสอบสุมาดักอะไรมา
เออขึ้นมาหมดเลยขึ้นมาหมดเลยไม่มีหลายตัว
มาเลยมาเลยมา
เอาไหม
ณช่วงเวลาต่อจากนี้ไปท่านผู้ชมครับ ผมรู้ว่าท่านผู้ชมไม่ได้มารอชมผมและก็ไม่ปทุมราชแล้วก็โตต้านะครับผม ใช่ครับ ขอบคุณมากๆขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือขอบคุณสำหรับเสียงกรี๊ด สิ่งที่ทุกท่านรอคอย มันกำลังจะเกิดขึ้นภายในห้า สี่ สามสอง หนึ่งขอเวลาเขาลงบันไดนิดเดียวครับผมรับใหม่ พร้อมแล้วครับ